การที่จะเอาลวดเข้าไปที่กิ่งเนี่ย เราต้องมองเราต้องการบิดอันไหนยังไง อย่างกิ่งเนี่ยเราต้องการบิด เราก็ต้องเข้าจากข้างล่าง
มองเห็นข้างล่าง
ไม่ใช่ว่าจะเข้าข้างไหนก็ได้นะ เข้าข้างล่าง
ว่าจะบิดไปทางไหน
เราจะบิดตรงไหนก็ต้องเข้าข้างล่าง
จะบิด เนี่ย แล้วอันนี้เราต้องยกขึ้น
ก็คือแกะออกแล้วก็เข้าใหม่ได้เลยไม่จำเป็นต้องรอให้แผลมันอมก่อน
อ๋อไม่ต้องเข้าเลย
ข้างล่างล็อกบน
เนี่ยอันเนี้ยเราก็เอาเข้ามาแค่นี้เดี๋ยวเราก็เอาไซส์เล็ก เก็บนี่อีกทีนึง อันนี้เราก็ต้องบิ
อันนี้บิดขึ้นไง
ดขึ้นนะ
ผมคอยดูช่อง จะได้จำได้
เนี่ยอันเนี้ยเราต้องบิดตาเนี่ยกลับมาอยู่ฝั่งนี้เพราะอันนี้มันอยู่ฝั่งนี้ใช่ไหม
อ๋อแล้วบิดมันเข้ามาฝั่ง
ใช่เราต้องรายละเอียดเนี่ยเราต้องพยายาม
ตัวเรา
จัดให้มันไปซ้ายขวาซ้ายขวาตลอด เท่าที่เราทำได้ยกเว้นบางครั้งมันไม่ได้ก็ ต้องปล่อย แต่เราพยายามทำให้มันได้ตลอด เนี่ยอย่างเงี้ยถ้าอยู่ข้างบนอย่างเงี้ยก็ไม่สวยละ
ต้องบิด
ต้องบิด ให้มันตะแคงเงี้ย
ไปยังไง
อันนี้ อันนี้
อันนี้จมรั่วผมแก่นะ
เอาเลยแค่เลย มันอมอะไรไม่เป็นไร กระตุ้นให้มันโต เดี๋ยวเราพันอีกทีหนึ่ง พันคนละแนวใช่ไหม ไอ้ที่รอยเดิมมันก็จะบวม
ใหญ่ขึ้น
ใหญ่
เบ่งให้มันเบ่ง
มีหมดเนี่ย ตัวมันแข็งนะ